สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผม และขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัด โคกขาม เป็นนัดตอนเย็นครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านปลาเผาสูตรแม่กานดาครับผม เดี๋ยวมาดูว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวแป้งเลย คุณลูกค้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้วันนี้จัดมาเยอะเลยนะ
ครับ
คุณลูกค้าวันนี้ของเรามีกี่ราคาครับผม
มีสี่ราคาครับ
อ่ามีเท่าไหร่บ้างครับผม
ร้อยยี่ร้อยร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบครับ
โอเคครับผม รูปหล่อเกลือที่ใช้นี่ต้องผสมแป้งไหมฮะ
ไม่ผสมครับผม
ไม่ผสมนะใช้เกลือทั่วไปเลยไหมฮะ
ครับ
สุดยอดเลยทีเดียว นี่นะต้องลูบก่อนนะ ตรงนี้หนักประมาณสักกิโลนะคุณพ่อค้า
ตอนนี้ประมาณโลนึงครับผม
ประมาณโลหนึ่งนะ
ร้อนร้อนร้อน ร้อยหกสิบร้อยห้าสิบร้อยสามสิบ
เสียบเข้าไปครับผม มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยครับผม คุณลูกค้าของเราขายวันไหนบ้างครับผม
ตลาดเปิดทุกวันครับตลาดนัดโคกขามเปิดทุกวัน
อืมตั้งแต่กี่โมงครับผม
ตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงสามทุ่มครับเปิดปลาสดด้วย
อ๋อ มีเบอร์ไหมครับเบอร์
มีครับ
อ่าบอกได้เลยครับผม
ศูนย์แปดสอง
ครับผม
ศูนย์สามห้า
อ่าฮะ
สามหกหนึ่งศูนย์
อ่าฮะ ชื่อร้าน ปลาเผาแม่กระดานะ
ครับผม
โอเคครับผม ด้านนี้ก็เสียบเรื่อยๆครับผม เรียบร้อย
จิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มถั่วครับผม
อืมน้ำจิ้มถั่วเด็ดเลยนะผมเคยลองแล้วครับผม แล้วก็มีบริการผักฟรีด้วยนะ
ครับผม
คุณพ่อค้าใช้เวลานานไหมครับเนี่ย
ยี่สิบนาทีครับต่อตัว
ยี่สิบนาทีต่อตัวนะ
ใหญ่จะเป็นที่ร้อยหกสิบครับ
ครับผม
รองลงมาเป็นร้อยห้าสิบ
ครับผม
ไอ้เล็กร้อยยี่สิบครับผม
ไซส์เล็กร้อยยี่สิบบาทนะ โอ้ สุดยอดเลย วันนี้ต้องขอบคุณที่ให้มาถ่ายทำนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการมาดูกัน สวัสดีครับผม